สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริกวันนี้จะพามาเก็บผักนี่ ผักโขมพี่น้อง ผักโขมปอบอายเห็นปะ งาม ยายปิกสิเก็บไปให้นี่เยอะ เก็บไปเขาเจ้าเสียดาย เดี๋ยวเขาจะมีดอกแล้วไหม เดี๋ยวมีดอกแล้วเขาจะแก่เกินยังเสีย ไปลวกน้อง ต้นอันนี้ขึ้นบ่ได้นั่น ต้นนี้ต้องถอนทิ้งเดี๋ยวแล้วเขาจะลาม ต้นใบลูกหลีบ แต่ว่า ไอ้ภาคกลางเขาเรียกกระทกลก ยอดกระทกลก อืมยอดงามๆนี่ไปลวกแซ่บด้วยนะ จิ้มน้ำพริกไหม เก็บ เก็บไปให้ คนอื่นลวก ไปฝากเพื่อนบ้านกัน บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเขาเขาดีต่อสุขภาพมากเลยนะ งามงามบ้านยายปิงนะ งามมากเลยดูต้นนั้น โอ้ต้นใหญ่พี่น้อง นั่นดูต้นนี้ก็ก็ใหญ่ดิต้นนี้ดิ โอ้ โอ้ยดังโป๊ะจังเลย โอ้ งามบ่งามบ่ อันนี้เขาขึ้นเองบ่ได้ปลูกไอ้บ่ได้บ่ได้ ดูแลรักษาอย่างนะจ๊ะหน้าฝนเขาขึ้นเองเพราะยายปิกเคยสั่งสั่งเมล็ดเขามามาโรยเห็นไหม เขาขึ้นมาครั้งแรกเขาก็ พอพอเขามีดอกเขาก็กัดแตกขยายพันธุ์เองของเขา เนี่ยตรงนี้ยายปิกก็ถากหญ้าออกถอนหญ้าออกแล้วก็ขึ้นมาเองวะพอหน้าฝนก็ขึ้นมาเองเต็มเลย เนี่ย มันซ้อนมาเนาะ มันก็งามงามโอ้อันนี้เด็ดไปละเทื่อนึงเด็ดแล้วเขาก็แตก แตกดอกที่เรา เก็บไปให้เพื่อนบ้านกัน โอ้งามพี่น้อง โอ้ต้นนู้นยิ่งงาม ต้องเด็ดออกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอเด็ดเดี๋ยวแล้วก็จะแก่ไหม ก็จะแก่ ดูตรงโน้นยิ่งงามเลย ใบเขาใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มันซ้อนหลาย ถ้าไม่เด็ดออกเดี๋ยวเขาจะแก่ต้องเด็ดออกก่อน โอ้ยบางต้นนี่นะล่ะ ล้ำล้ำเขาใหญ่ใหญ่ หวานหวานไปเลยอะเอาไปลวกก่อนนี่ เด็ดไปลวกบ่ ฮะ ฮะ หลายงามค่ะ เด็ดเด็ดออกเดี๋ยวก็จะแก่เดี๋ยวแก่แล้วแล้วก็จะเป็นเป็นดอกไหม อู้งาม ดูเก็บไม่หมดเลยเลย <laughs> เยอะเลยนี่แหละที่คนปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดนี่แหละก็คือนี่แหละอู้ ผักโขมใหญ่เนาะแล้วก็จะมีพันธุ์เขียวด้วยเลย พันธุ์สีเขียวกับกับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้โขมแดงนะ ไปข้างในมากเลยพี่น้อง ตอนซ้อนมัน กินบ่ทันนี่ ลวกไปวัดไปว่าก็ได้เอาไปฝากพี่น้องก็ได้ งามงามปุ่นอ่ะ <laughs> เอาซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ยดีมีประโยชน์นะคะทุกคนไปพาไปเก็บตะไคร้ทีนี้ไป พาไปเอาตะไคร้จ้า เออเอาหัวยังไคร้ ตะไคร้งามงามจังนะ ก่อน ก่อน งามงามหนาฝนเนาะ ดูหัวขาวขาว โอ้โอ้โอ้เสียวเสียวเอาตะไคร้ก่อน ตะไคร้ก่อน ไคร้ แม่ค้าสั่งตั้งแต่ก่อนบุญพุ่นพี่น้อง บ่ทันมีเวลาตัดให้เพิ่น ตะไคร้ก่อนนะ ปลูกไว้พอได้กิน แต่ว่า เขาก็งาม เขางามแล้วเขาก็ได้ขายคือเก่าพี่น้อง ได้พอค่าน้ำ ขายพอค่าน้ำ เมื่อกี้ไอ้ฝนฝนฮ้องไอ้ฟ้าฮ้องเพิ่มๆหายไปไสบ่ ได้มาอีกเลย บ่ตกเด้อพี่น้องบ่ตก กอเดียวนั่นเนี่ย ตะไคร้กอเดียว ฟ้าฮ้องได้ยินเสียงพี่น้อง สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกบ้านนะพี่น้อง กอเดียวก็ได้ย้อนอยู่เด้อล่ะ กอเดียวก็ได้ย้อนอยู่เนี่ย งามงาม ขาวขาวงามงาม เนี่ย ได้ย้อนอยู่ เดี๋ยววันนี้ได้เวียกอยู่พี่น้อง นี่ยายได้เวียกยายปิดได้เวียกหลายอยู่เด้อมัน ถอนหญ้าแถวนี้ หา เอาหัวตะไคร้เอาตะไคร้แล้วเนี่ยจะพาไปดูนี่ ยายปิด เก็บ เก็บเคล <laughs> ที่ที่ได้เก็บบ่แม่นหยังเลยพี่น้อง บุ้งบุ้งเขากินไหม เขาเป็นเขาเขาหนาแล้ว แดดส่องบ่ถึงแล้วเขาจะเขาเป็นเพลี้ย ย่านเขาเป็นเพลี้ยไหม แล้วก็ไอ้หนอนในหนอน ไอ้หนอนเกาะเขาเห็นปะเนี่ยหนอนกินใบนี่ เนี่ย แล้วปิดก็เลย เด็ดเด็ดเลาะเด็ดเลาะไอ้ก้านข้างล่างเขาออก ว่าเราจะ เราได้เอาไปกินได้ไหม เยอะปะ เนี่ย ถึง เขากรอบกรอบเลยจ้ะ ว่ายายปิกรด รดน้ำซาวข้าวเนาะกรอบมาก ปะแปะปะแปะเลยพี่น้องล่ะอ้าวมา สะอ่อนนะเห็นปะ กรอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินผักเนาะ ก็จะออกถ้าใบในแก่ๆเขาจะออกเหม็นเขียวจะนิดๆเนาะ ไว้สำหรับยายปิกกินได้ ก็จะเหม็นเขียวเพราะว่าเขาเป็นเขามี วิตามินเอสูงเนาะ ใบพวกเนี้ยใบคะน้า อันใดแก่ๆยายปิกก็จะเก็บให้ไก่ ถ้าแก่มาก อย่างเงี้ยนะก็เหมือนใบคะน้านะพี่น้อง อืม ไปลวกแซ่บ นะคะทุกคน เนี่ยเพิ่งได้กินครั้งแรกเลย <laughs> กินก็กินแต่ใบแก่ เพราะมันใบแก่หรอกใบใบกลางๆนะ บ่บ่ได้กินใบอ่อนเฮาเฮาลิกินเนาะเขาเอิ้นลิเนาะ เฮาเฮาจะเก็บแต่โอ๊ยมดอิหยังกัดข่อยเนี่ย นี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะทุกคนเอาเคลงามๆมาให้ชม ได้กินแล้วยายปิกได้กินแล้วเคล ได้กินแล้วนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ ต้นนั้นต้นใหญ่มาก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้ เป็น กำลังใจให้กันทุกคนทุกบ้านนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ